ไม่มีหัวใจให้ความรัก โดย อาริตา บทที่เจ็ด พ่อจะไปไหนครับ นี่ยังเช้ามาก นครเปิดประตูเข้าไปในห้องพักของนายนาฏ ก็พบว่าพ่อแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว เตรียมจะออกไปนอกบ้าน พ่อจะไปเยี่ยมคุณกัสมาสักหน่อย ไปเยี่ยม นครตาค้างคาดไม่ถึง นายนาฏเดินผ่านเขาออกไป พอรู้ตัวเขาก็เดินเร็วๆตามมา พ่อจะไปเยี่ยมคุณกัสมาหรือครับ ไหนพ่อว่าจะไม่ไปให้เขาเห็นหน้าอีกแล้ว พ่อจะต้องไป เขากำลังอยู่ในภาวะเศร้าโศก เขาควรจะมีใครสักคนที่เห็นใจเขาตลอดมา พ่อจะไม่ยอมหลบอยู่ในเงามืดอีกต่อไป ผมจะไปด้วย แกแต่งตัวไม่เรียบร้อยนะ เสียงติงมา เพราะนครยังสวมชุดนอน มีเสื้อคลุมทับอีกชั้นหนึ่งชายหนุ่มก้มมองตัวเองก่อนจะยกไหล่อย่างไม่แยแส ก้าวตามหลังนายนาฏมาติดๆ เจ้าของบ้านเขาอาจตกใจแย่ที่แกบุกไปแบบนี้ ผมจะขับรถให้พ่อนั่งไปในฐานะคนขับรถก็ได้ พ่อไปเอง แต่นครไม่ยอมฟังเสียงบิดา ทันทีที่คนรถขับรถมาเทียบหน้าตึก เขาก็ลงไปเปิดประตูที่นั่งตอนหน้า รอท่าบิดา เชิญครับคุณผู้ชายเขาก้มตัวโค้งลงต่ำ ผายมืออย่างล้อเลียน แต่นายนาฏไม่มีอารมณ์ขันฟุ่มเฟือยอย่างเคย และนั่นยิ่งทำให้นครประหลาดใจเป็นทวีคูณ พ่อจะไม่บอกผมมากกว่านี้สักหน่อยหรือว่าทำไมถึงต้องตกใจมากนักกับเรื่องนี้ เท่าที่แกรู้ก็มากพอแล้ว ขับรถดีๆหน่อยนคร พ่อจะไปเยี่ยมคุณกัสมา ไม่ได้ไปพบหน้าแม่แกที่สวรรค์ อย่างพ่อน่ะไม่ได้ขึ้นสวรรค์ไปหาแม่หรอกครับทำความผิดเอาไว้หลายกระทง จริงของแก พ่อทำความผิดไว้มาก มีเรื่องชั่วช้าที่พ่อได้ทำเอาไว้ ถ้าหากแกรู้ แกอาจจะเกลียดพ่อก็ได้ นั่นยิ่งทำให้เขาตกใจ เพราะเขาไม่ได้พูดจริงจัง นอกจากจะพูดเล่นเพื่อเอาผ่อนคลายความตึงเครียดของบิดา แต่กลับยิ่งทำให้นายนาฏซึมเศร้ามากยิ่งขึ้นกว่าเดิมไปอีก สักวันพ่อจะต้องบอกแก ขอให้พ่อแน่ใจมากกว่านี้อีกสักนิด พ่อไม่อยากบอกเรื่องที่ผิดๆกับแก แล้วพ่อก็หวังด้วยว่าแกจะต้องยอมรับสิ่งที่พ่อเคยทำเอาไว้ได้ พ่อครับ เสียงเรียกของเขาอ่อนโยนยิ่งนัก ผมมีพ่อคนเดียว พ่อเป็นพระในชีวิตของผม ผมไม่มีสิทธิ์จะไปตัดสินว่าพ่อทำถูกหรือผิด นอกเสียจากว่ายอมรับทุกสิ่งที่พ่อเคยทำ ขอบใจนคร ขอบใจมาก เขาตบบ่าลูกชายหนักๆ พ่อดีใจที่แกเข้าใจพ่อ นี่เราก็มาชื่นชมกันเอง ถึงแล้วล่ะครับ เขาจอดรถรอหน้าประตูบ้าน จนกระทั่งมีคนวิ่งมาเปิด จึงไขกระจกลงชะโงกหน้าไปบอก เรามาขอเยี่ยมคุณกัสมา เธอไม่สบายใช่ไหม ครับ เชิญเลยครับ นครขับรถเข้าไปข้างในอาณาบริเวณบ้านอมรวิลิต เลี้ยวรถไปตามถนนที่ทอดวนไปตามสุมทุมพุ่มไม้เขียวขจี บ้านเก่าใจกลางเมืองยังอยู่ในสภาพดี เขารู้ราคาของบ้านนี้ดี บางทีคุณกัสมาอาจจะเปลื้องหนี้สินได้ด้วยการขายบ้านนี้ พ่อ รถยังจอดไม่สนิท เขาร้องเตือนเมื่อนายนาฏเปิดประตูผางออกไป ก่อนที่รถจะจอดสนิท นายนาฏเดินขึ้นบันไดหินอ่อนไปบนตึกรูปทรงสถาปัตยกรรมแบบเก่านั่นเสียแล้ว เพียงก้าวเข้าไปได้ไม่กี่ก้าวนายนาฏก็มองเห็นหญิงชราที่เพิ่งเดินลงมาถึงกลางบันได ต่างฝ่ายต่างชะงักงัน คุณพิมพ์ นายนาฏอุทานออกมาก่อน คุณพิมพ์ยึดราวบันไดไว้แน่น จนมือขึ้นเส้นเอ็นปูดโปน ทำไมนางจะจำเขาไม่ได้ คุณพิมพ์ นายนาฏเรียกอีกหน เดินขึ้นไปบนบันได แต่พอเข้าไปใกล้ก็ได้ยินเสียงเย็นชาของคุณพิมพ์ ฉันนึกแล้วว่าสักวันแกจะต้องกลับมาเหยียบบ้านนี้อีก หลังจากที่เหยียบเข้ามาครั้งนั้น พร้อมกับความอัปยศมากมายที่แกก่อเอาไว้ มันเป็นเรื่องในอดีตแล้วนะครับ ฉันไม่เคยลืม ฉันจะลืมได้อย่างไรกัน ญาติของฉันตรอมใจตายกับเรื่องของแก ยังจะหลานชายฉันที่เกิดมามีมลทิน ทั้งที่เขาไม่ใช่ตัวต้นเหตุ ไอ้ตัวต้นเหตุมีความสุขสบายอยู่อย่างกับพระราชา ประวัติตายไปแล้ว คนตายแล้วไม่ เขากำลังจะอ้างถ้อยคำที่ได้ยินมาจากลูกชายเมื่อตอนเช้า แต่คุณพิมพ์ไม่ยอมให้เขาเอ่ยเช่นนั้น นางพ่นความกลาดเกลี้ยว ที่คงสะสมเอาไว้เนิ่นนานเข้าใส่เขา แล้วตอนนี้ไอ้คนที่กำลังจะตายก็คือเจ้าปัทวี ไอ้เด็กวายร้ายคนนั้น สมน้ำหน้ามัน นางแม่มันก็ไม่แน่เหมือนกันว่าจะรอดหรือเปล่า กำลังโศกนักนี่ หากนายนาฏทำได้ เขาก็อยากจะบีบคอคุณพิมพ์ให้ย่อยยับไปกับมือตัวเองเป็นที่สุด ดี ตายกันให้หมด เหลือประวัติคนเดียว สักวันเขาจะต้องกลับมาครอบครองที่นี่ เพราะเขายังไม่ตาย เขาคือเจ้าของตัวจริง คุณคงจะเข้าใจผิดนะคุณพิมพ์ นายนาฏพูดได้เพียงแค่นั้น ก็เดินขึ้นไปข้างบนเสียก่อน คุณพิมพ์มองตามหลังเขาไป ก่อนจะค่อยๆพาตัวเองลงบันไดมาข้างล่าง แล้วก็พบชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่หน้าตาขี้เหร่ เพราะสัดส่วนบนใบหน้าที่ไม่สวยงามกำลังก้าวเข้ามา การแต่งตัวของเขาทำให้นางนิ่งชะงัก มาหาใคร ผมมาเยี่ยมคุณกัสมา อ๋อ มาอีกรายละ คนที่มาก่อนนั่นเป็นพ่อผม พ่อ ครับ นี่ก็รู้กันสินะ รู้อะไร นคร พ่อว่าแกควรจะตามพ่อขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ นายนาฏยืนอยู่หัวบันไดส่งเสียงลงมา อย่าไปฟังยายแก่นั่นพล่ามเลย มีแต่เรื่องไร้สาระทั้งนั้น ไร้สาระ นางทวนแล้วหัวเราะแหลมๆ ยิ่งนางยิ้มเยาะด้วยแล้ว ใบหน้าเหี่ยวย่นของนาง ก็ดูน่าสะพรึงกลัวเสียมากกว่าความรู้สึกอื่น นางดึงแขนเขาเอาไว้ เมื่อชายหนุ่มจะก้าวผ่านไปเฉยๆ เดี๋ยวสิพ่อหนุ่ม ฉันอยากจะเล่าบางเรื่องให้ฟัง เรื่องที่พ่อของเธอก็คงไม่กล้าเล่า เพราะมันเป็นการประจานชื่อเสียงของเขาเอง ผมคงไม่มีเวลา ต้องมีสิ เพราะฉันจะบอกเธอว่า พ่อของเธอน่ะ เป็นพวกกาลี เขาเคยเข้ามาบ้านนี้ มาก่อเรื่องงามหน้าเอาไว้ แต่แม่กัสมารอดพ้นความผิด ไม่มีใครโทษว่าเพราะเขา ญาติของฉันถูกใส่ร้ายป้ายสีจนเสียหาย ต้องทุกข์ใจจนกระทั่งตาย เพราะถูกกล่าวหาว่าคบชู้ มีลูกก็ลูกชู้ แล้วไอ้ชู้คนนั้นก็นั่นไง ยืนอยู่โน่นไง นางชี้มือขึ้นไปที่ร่างของนายนาฏที่กำลังสั่นเทิมไปทั้งตัว นครเองก็ตะลึงพลึงเพลิดไปชั่วขณะหนึ่ง เฮ้อ มันเป็นเรื่องอัปยศ เพราะญาติของฉันบริสุทธิ์ คนที่คบชู้ก็คือคนที่กำลังนอนพงาบพงาบอยู่บนห้องโน่น ลูกชู้ก็ไอ้ปฐวี ไอ้เจ้านั่นแหละ หยุดนะคุณพิมพ์ นายนาฏตะโกนลั่น เสียงของเขาเต็มไปด้วยโทสะ เรียกให้สุดาวิ่งออกมา หล่อนมองดูทุกคนอย่างประหลาดใจ ผมมากับพ่อ มาเยี่ยมคุณกัสมา นครรีบอธิบายเมื่อหล่อนมองดูเขาอย่างงงๆ ส่วนคุณคนนี้ เธอทำท่าเหมือนจะไม่ยอมให้ขึ้นไปเยี่ยม อีกแล้วหรือคุณพิมพ์ เสียงของสุดาบอกถึงความเหนื่อยหน่ายเป็นอย่างยิ่ง คุณนี่วุ่นวายเสมอเลยนะ สุดาทำหน้าที่เลขาของคุณกัสมา หล่อนไม่ได้รับเงินเดือนจากคุณพิมพ์ ความเคารพนับถือยำเกรงก็เลยไม่มีแม้แต่น้อย คุณพิมพ์ยืนนิ่งๆ อยู่ชั่วอึดใจหนึ่ง ก่อนจะสะบัดหน้าเดินหนีไป เชิญคุณข้างบนเลยค่ะ นครเลยได้ขึ้นไปข้างบนโดยมีสุดาตามมาติดๆหล่อนเดินแซงหน้านครไปก่อนเพื่อจะบอกให้คุณกัสมารู้ตัวล่วงหน้า คุณคะ ในห้องนั้นค่อนข้างมืดเพราะไม่ได้เปิดไฟและปิดม่านไว้รอบได้ยินแต่เสียงแอร์ทำงานในความเงียบ มีคนมาเยี่ยมคุณค่ะ ใคร น้ำเสียงแหบแห้ง สุดาหันกลับมามองบุรุษสองวัยที่ยืนอยู่ทางด้านหลังของหล่อนหืมใครมาเยี่ยมฉัน ผมเองนายนาฏเป็นคนตอบ น้ำเสียงห้าวของเขาทำให้ร่างที่นอนราบอยู่บนเตียงผวาเฮือกขึ้นมาสุดตัว แม้จะเนิ่นนานมาแล้วแต่น้ำเสียงแบบนี้เธอยังไม่เคยลืมมันยังตราแน่นอยู่ในสำนึกของเธอตลอดมา เพราะเป็นเรื่องที่ประทับหนาแน่นลงกับตัวเธอ ใจของเธอแม้จะพยายามหลีกหนี บอกปัดว่าเขายังมีตัวตนมาหลายสิบปี ผมมาเยี่ยมคุณ มาทำไม เสียงคุณกษมาเกลี้ยกล่อมแน่ใจแล้วว่าต้องใช่ชายโฉดคนนั้นอย่างแน่นอน มาทำไมที่นี่กลับไปให้เขากลับไปคุณคะสุดาเข้าไปประคองเธอเอาไว้ หมอสั่งเอาไว้ไงคะว่าอย่าฉุนเฉียว นอนพักผ่อนเถอะค่ะ ให้เขากลับไป ค่ะดิฉันจะบอกให้เขากลับไป ผมมาด้วยความหวังดีฉันบอกให้คุณกลับไป ผมมาแล้วเขาสืบเท้าเข้ามายืนริมเตียงพยักหน้าน้อยๆกับสุดา ออกไปก่อนฉันจะพูดกับคุณกัสมาตามลำพัง นครก็เหมือนกันออกไปรอพ่อข้างนอกห้องก่อน แต่คุณ สุดายังแย้งหล่อนเข้ามาทำงานในบ้านนี้ได้สิบปีแล้วคือหลังจากประมุขฝ่ายชายของบ้านได้สิ้นบุญไปจึงไม่รู้เรื่องราวแต่หนหลังของคนที่นี่ และก็มีความจงรักภักดีกับคุณกษมาอย่างมาก เพราะเธอเป็นคนที่โอบอ้อมอารีกับคนในบ้านพอสมควร ในเรื่องนิสัยส่วนตัวที่ติดการพนันนั้นหล่อนถือว่าเป็นเรื่องของเจ้านายซึ่งคนในฐานะอย่างหล่อนไม่ควรจะยื่นมือเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ไปสิเขาบอกย้ำแล้วจับข้อมือของคุณกัสมาเป็นเชิงบังคับให้หล่อนปล่อยมือจากร่างของสุดา ผมมาด้วยความปรารถนาดีอยากให้คุณเข้าใจ ฉันไม่เข้าใจ สุดาออกไปโทรเรียกตำรวจให้ฉันดีกว่าเขาบุกรุกบ้านฉัน จะเล่นรุนแรงแบบนั้นกับผมเชียวหรือ ไม่กลัวหรือไงว่าจะตกเป็นข่าวอื้อฉาวผมน่ะชาชินแล้วกับการจะเป็นข่าวแต่คุณสิ แล้วถ้าหากมีการขุดคุยลึกลงไปกว่านี้อีกเล่าทรวงอกของคุณกัสมาไหวสะท้อนด้วยความโกรธอย่างรุนแรงแต่เธอก็ทำอะไรเขาไม่ได้นอกเสียจากจำต้องยินยอมคำขู่ของเขาทำให้เธอหวาดกลัว แต่พอสุดากับนครออกไปนอกห้องแล้ว นายนาฏก็ปล่อยมือจากข้อมือของเธอเดินไปเปิดม่านให้แสงสว่างจากภายนอกสาดเข้ามา แล้วพอหันกลับมาอีกทีเขาก็ถอนใจยาวกับความร่วงโรยของคุณกัสมา ใบหน้านั้นหม่นหมองบอกถึงความสะเทือนใจอย่างรุนแรง ผมมานี่ก็เพราะเรื่องของปฐวี จะมาด้วยอะไรก็ตาม แต่ฉันขอบอกเอาไว้เลยว่า ฉันจะไม่ยอมรับความหวังดีจากคุณ แต่ปฐวี ปฐวีเป็นลูกชายฉัน เขาเป็นทายาทของอมรวิลิตเท่านั้น เอาล่ะ ผมจะไม่มาเถียงกับคุณในเรื่องนั้น อาการของปฐวีเป็นยังไงบ้าง คุณกษมาเมินหน้าไปทางอื่น น้ำตาหยดลงมาตามแก้ม อาการสาหัสเป็นตายเท่ากัน เมื่อคืนฉันพูดกับเพื่อนของเขาอีกหน ฉันจะเดินทางทันทีที่สังขารอำนวย ท่าทางคุณแย่นะ เอาอย่างนี้ดีกว่า ผมจะจัดการเรื่องนี้ให้เอง อย่างน้อยก็ในฐานะที่ผมเป็นเพื่อนเก่าของคุณ เพื่อนเก่า คุณช่างพูดได้เต็มปากเหลือเกินนะ แต่คุณไม่ใช่เพื่อนเก่าของฉัน ไม่ใช่เด็ดขาด ผมรู้ว่าผมทำผิดกับคุณเอาไว้มาก แล้วก็ไม่ได้หวังว่าผมจะมารับคำให้อภัยจากคุณ แต่เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาเอาชนะค้าคานกันเลยนะ คุณเองก็ยังย่ำแย่ออกอย่างนี้ ผมจะจัดการให้เองทุกอย่าง ไม่ ได้โปรดเถอะ เขาวิงวอน บอกที่อยู่ทางโน้นมา รวมทั้งที่ที่จะติดต่อกับเพื่อนของปฐวี แล้วที่เหลือนอกจากนั้นผมจะจัดการเอง ฉันจะไปเอง คำตอบนั่นยังเปี่ยมไปด้วยทิฐิ ลูกฉัน ฉันมีปัญญาบินไปดูแลเขาได้ แล้วในเวลาอย่างนี้ เขาคงไม่ต้องการใครนอกจากแม่ของเขา แต่ผมเป็น อย่าพูดนะ อย่าพูด เสียงคุณกษมากรีดลั่นห้อง เรียกให้นครถลันพรวดเข้ามาอีกหน พร้อมด้วยสุดาที่เข้ามาทำท่าอกสั่นขวัญแขวน คุณกษมาหน้าเผือดขาว ความโกรธจัดทำให้เธอเปี่ยมล้นไปด้วยโทสะ ประกอบกับความสะเทือนใจที่ได้รับอยู่แล้ว ทำให้เธอหมดสติผลอยไปในวงแขนของนายนาฏนั่นเอง เรียกหมอมาด่วนเลยนะ เออ นคร แกเรียกหมอของแกมาดีกว่า ให้เขามาที่นี่ คุณกษมาเธอมีหมอประจำตัวแล้วค่ะ ไม่ต้อง ฉันจะให้หมอของฉันมา แล้วช่วยไปเอาสมุดโทรศัพท์ของคุณกษมามาให้ฉันด้วย นายนาฏประคองคุณกษมาให้นอนราบลง ท่าทีทนุถนอม เหมือนเธอเป็นสิ่งเปราะบาง ทำให้นครจับตามองเงียบๆ เขารู้สึกเฉยๆ ไม่ได้สะเทือนใจ เพราะนี่เป็นทางของพ่อเขา มีเพียงบางอย่างเท่านั้นที่ติดค้างอยู่ในใจเขา นคร พ่ออยากให้แกช่วยค้นจดหมายบนนั้นหน่อย เขาบุยใบไปบนโต๊ะที่มีกล่องสำหรับใส่จดหมาย อาจจะมีจดหมายของปฐวีถึงแม่ พ่ออยากได้ที่อยู่ของเขา ยังไม่ต้องถามพ่อนะว่าทำไม ในระหว่างที่ค้นหา เมื่อนครชำเลืองมองบิดา ก็พบว่าเขากำลังลูบไล้ดวงหน้าขาวซีดที่วางอยู่บนหมอนนั่นอย่างเบามือ และเขาไม่ได้ตาฝาดเลยที่เห็นพ่อของเขามีทีท่าเศร้าหมองอย่างมากกับผู้หญิงคนนี้ พ่อเขาเองกำลังร้องไห้ ไม่มีหัวใจให้ความรัก โดย อาริตา บทที่แปด อะไรนะครับ พ่อจะไปอเมริกา จะไปทำไมกัน นั่นนอกประเทศนะครับ ไม่ใช่แค่กรุงเทพกับภูเก็ต ที่พ่อขึ้นล่องเป็นว่าเล่น นครถามอย่างตกใจเมื่อกลับมาถึงบ้านแล้ว พ่อมีบัญชาให้เขาไปจองตั๋วสายการบินใดก็ได้ ที่จะถึงเมืองในอเมริกาได้ไวที่สุด แกทำตามที่พ่อสั่งแล้วกัน สายการบินไหนก็ได้ที่จะเดินทางได้ในวันนี้ หรืออย่างช้าก็วันพรุ่งนี้ พ่อจะไปดูอาการของปัทวี แม่เขาก็ยังอยู่นะครับ แกก็เห็นสังขารเขาแล้ว พ่อไม่ยอมให้เขาเดินทางไปนอกประเทศแน่ เขาควรจะอยู่ในความดูแลของหมอสักระยะหนึ่งก่อน แล้วแกอยู่ทางนี้ มีหน้าที่คอยไปดูเขาแทนพ่อ ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมพ่อต้องทำแบบนี้ ปัทวีกับทางเราไม่ได้เกี่ยวข้องกัน นคร ไว้พ่อกลับมา พ่อจะบอกแกทุกอย่าง อย่าเพิ่งซักไซพ่อตอนนี้เลย ทำตามที่พ่อสั่งก่อน นายหน้าตัดบทแล้วเดินขึ้นไปบนห้อง สั่งให้สาวใช้จัดกระเป๋าเตรียมตัวเดินทาง เมื่อทีท่าของพ่อเด็ดขาดออกมาอย่างนี้ นครก็ไม่มีทางปฏิเสธได้เลย นอกจากจะทำตามทุกอย่าง โดยเก็บความสงสัยเอาไว้ในใจอย่างเงียบๆ ทวิภาคเดินวนเวียนกลับไปกลับมาอยู่ในห้อง มือไพล่หลัง ท่าทางของเขาที่ผิดไปจากทุกวัน ทำให้เลขาสาวที่เปิดประตูเข้ามา ชะงักไปเล็กน้อย คุณทวิภาค หล่อนให้เสียง ชายหนุ่มหันกลับมา ใกล้เวลาประชุมแล้วล่ะค่ะ เตรียมทุกอย่างไว้หรือยัง เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปรอผมที่ห้องประชุมเลยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะตามไป เขาสั่งแล้วยังเดินวนเวียนอยู่นั่นเอง ตัดสินใจไม่ตกว่าเขาควรจะทำอย่างไรดีในสถานการณ์แบบนี้ ใจหนึ่งของเขาอยากไปที่บ้านอมรวิลิตเพื่อขอพบคุณกัสมา แต่อีกใจหนึ่งเขายังเตือนว่าเขายังไม่ควรจะทำแบบนั้น ยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะต้องปรากฏตัว เขาพบนายคิดในห้องประชุมด้วย แต่วันนี้การประชุมเรื่องงาน ผู้บริหารระดับสูงที่ร่วมประชุมต่างรู้เท่าเทียมกันว่าทวิภาคขาดความกระตือรือร้นอันผิดแผกไปจากทุกครั้งที่มีการลงมติอย่างรวดเร็ว ทวิภาคไม่ได้ทักท้วงเรื่องใดเลย สีหน้าเคร่งเครียดวิตกกังวลของเขาทำให้นายคิดขบคิดอยู่เงียบๆว่าเพราะเรื่องของปฐวีหรือไม่ เขายังคงสงสัยว่าทำไมทวิภาคต้องตกใจกับเรื่องนั้นมากมาย คุณคิด เสียงเรียกเขาเอาไว้ เมื่อชายชรารวบแฟ้มงานจะก้าวออกไปจากห้อง เหลือเพียงแค่เขากับนายทวิภาคสองคนเท่านั้นในห้องนี้ ผมอยากพูดกับคุณ ได้สิครับ ได้ข่าวอะไรบ้าง ผมไม่ทราบว่าคุณภาคพูดถึงเรื่องอะไร ก็เรื่องคุณกัสมา เสียงของชายหนุ่มหงุดหงิดอย่างปิดไม่มิด เขาเดินทางไปเยี่ยมอาการลูกชายหรือยัง อ๋อ เรื่องนั้นนั่นเอง ชายชราพึมพำ คุณกัสมาป่วยมากครับ เดินทางไม่ไหว แต่มีคนเดินทางไปแทน ใครเป็นคนเดินทางไป เพื่อนคุณกัสมามารับอาสาแทนงั้นสิ เพื่อนเก่าของครอบครัวครับ เพื่อนเก่า ครับ คุณนาถพนัสบดี นั่นมันนามสกุลของนคร พ่อเขาใช่ไหม ครับ เขาเป็นเพื่อนเก่าของคุณกัสมากับครอบครัวอมรวิลิต หมายความว่าไง ผมไม่เข้าใจ คุณนครเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยอย่างนั้นหรือ ผมก็ไม่ทราบรายละเอียดอะไร แต่ตอนนี้คุณนครเป็นคนแวะไปเยี่ยมอาการคุณกัสมาเกือบจะทุกวัน อย่างนั้นเชียวหรือ เมื่อคิ้วเข้มหนาขมวดเข้าหากัน ใบหน้าขรึมเครียดของทวิภาค ก็ยิ่งดูน่าเกรงขามยิ่งขึ้นไปอีก มิน่า คืนนั้น เอาละผมอยากรู้เท่านี้ ผมแวะไปเยี่ยมเธอ แต่ยังไม่ได้พูดเรื่องหนี้สิน เพราะผมเห็นใจเธอกำลังมีปัญหา ก็ได้คุณคิด เราจะยืดเวลาหายใจให้เขาสักหน่อย รอจนกว่าจะได้ข่าวยืนยันเกี่ยวกับปฐวีว่าเป็นหรือตาย แต่ผมเชื่อว่าหมอนั่นคงจะยังไม่ตายคราวนี้ มันจะต้องมาตายเพราะมือผม มือของเขากำแน่นแล้วทุบลงบนโต๊ะ ใครจะเอาชีวิตมันไปไม่ได้นอกจากผมเท่านั้น คุณภาค นายคิดเดินอ้อมโต๊ะมาหา เสียงของเขาอ่อนโยนเป็นอันมาก มีอะไรหรือเปล่าครับ ผมยินดีรับฟัง ไม่ ไม่มี เขาลุกพรวดขึ้นมา และก้าวออกไปจากห้องประชุม ทิ้งให้นายคิดมองตามอย่างงุนงง กับท่าทีที่ผิดประหลาดไป แต่เมื่อทวิภาคตอบปฏิเสธแล้ว ทางที่ดีคืออย่าพยายามไปตอแยกับเขาเป็นอันขาด เมื่อทวิภาคเดินผ่านเลขาหน้าห้องของเขา ชายหนุ่มสั่งว่า โทรไปหาคุณนครนะ แล้วนัดเขาทานกลางวันวันนี้กับผมที่ห้องอาหาร เขาชอบอาหารฝรั่งมาก แล้วบอกผมด้วย ค่ะ นครมาถึงก่อนหน้าทวิภาคเล็กน้อย เขามองดูผู้ที่เดินดุมเข้ามาอย่างประหลาดใจ การนัดหมายอย่างกระทันหันที่เขาไม่อาจจะปฏิเสธได้ เพราะอยากรู้เหมือนกันว่า ทวิภาคมีเรื่องสำคัญอันใดที่จะเจรจากับเขา คุณเอื้องสายไม่ได้มาด้วยหรือครับ ยายเอื้องไปพัทยา แกนัดเพื่อนไปสังสรรค์กันที่นั่น ชายหนุ่มดึงเก้าอี้ออกนั่ง ผมมีเรื่องสำคัญอยากจะพูดกับคุณ ท่าทางคุณร้อนใจมาก ก็ทำนองนั้น เบียร์นะครับ ผมไม่ดื่ม ทวิภาคปฏิเสธ คุณคิดบอกผมว่าคุณพ่อคุณเดินทางไปเยี่ยมปฐวี แล้วคุณเองก็เป็นคนไปเยี่ยมคุณกัสมาทุกวัน ครับ ผมทำตามคำสั่งของพ่อ ผมทราบมาว่าท่านเป็นเพื่อนเก่าของครอบครัว ผมก็ทราบเท่าๆกับคุณ นครตอบเรียบๆ นับวันความยุ่งเหยิงในอดีตก็แผ่กว้างยิ่งขึ้น และทำให้เขาเองก็อยากรู้ เพียงแต่เขาเก็บซ่อนมันเอาไว้ได้แนบเนียนกว่าทวิภาคเท่านั้น คุณกัสมายังโศกเศร้ามากกับเรื่องของลูกชาย หมอแนะนำว่าไม่ควรจะเดินทาง พ่อผมเลยอาสาไปเอง ขอโทษนะครับ คุณพ่อคุณไม่ได้ติดต่อกับครอบครัวนั้นมานานแล้วไม่ใช่หรือ เอ ผมก็ไม่ทราบ มันเป็นเรื่องส่วนตัวของพ่อ คุณภาคสงสัยอะไรหรือครับ ผมจะไปเยี่ยมคุณกัสมาบ้าง ทวิภาคพึมพำอย่างเลื่อนลอย เขาแทบจะไม่ได้แตะต้องอาหารกลางวันมื้อนั้นเลย อาการของเธอเป็นยังไงนะ คนมีลูกชายคนเดียวก็อย่างนี้ล่ะครับ ความเป็นความตายของตัวเองไปผูกพันไว้กับลูก ถ้าหากปัทวีปลอดภัย เธอก็คงไม่เป็นไร ผมว่าเขาต้องไม่ตาย ผมก็หวังอย่างนั้นเหมือนกัน เพราะความตายนี่ไม่ใช่ของน่าพิสมัยเลยจนนิดเดียว ใช่ โดยเฉพาะถ้าคุณเคยเฉียดใกล้ความตายมาแล้วอย่าง ชายหนุ่มปิดปากลงกระทันหัน เมื่อรู้สึกว่าเขาได้พูดมากเกินไปอีกแล้ว ผมห่วงใยคุณกัสมา เพราะเธอเป็นลูกหนี้ของทรัสต์ ผมไม่อยากแทงบัญชีว่าเป็นหนี้ศูนย์ ตอนนี้เธอกำลังแย่นะครับ คนเรานี่บทจะโชคร้ายมันก็ประดังประเดเข้ามาทุกด้าน ไม่มีใครโชคดีไปตลอดชีวิตหรอกครับ เพราะเธอเคยเป็นผู้หญิงที่โชคดีอย่างมากมาแล้ว คุณก็รู้จักเธอดีเหมือนกัน เป็นหน้าที่ของผมที่จะต้องศึกษารายละเอียดของลูกหนี้ ที่คุณพูดก็ถูก แต่ผมยังไม่เข้าใจเท่านั้นว่าทำไมยอมปล่อยเงินกู้ให้เธอ ทั้งๆที่รู้ว่าเธอเป็นนักการพนัน ผมมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน คงจะเป็นบ้านหลังนั้น ทวิภาคส่ายศีรษะ ไม่ใช่ครับ คุณกัสมาไม่เคยเอาบ้านหลังนั้นมาจำนอง มันไม่ใช่ทรัพย์สินของเธอ เป็นของที่ระบุเอาไว้ในพินัยกรรมว่าเป็นของปัทวี เขาเป็นคนเดียวที่มีสิทธิ์ขาด บ้านนั้นราคาหลายล้าน ไม่ว่าจะเป็นราคาที่ดิน หรือราคาประเมิน ราคาทรัพย์สินในบ้าน นี่ถ้าคุณกัสมาทำล้มละลาย ปัทวีคงไม่มีทางเชิดหน้าอยู่ในสังคม คิดว่าเธอจะกล้าล้มละลายหรือครับ และจะทำยังไง ผมมีข้อเสนอเตรียมเอาไว้ให้เธอแล้ว น่าเสียดายที่มาด่วนมีเรื่องนี้เสียก่อน แล้วถ้าหากปัทวีเป็นอะไรไป ข้อเสนอของผมคงจะตกไป คุณเสนออะไร มันเป็นความลับส่วนตัวนะครับ ทำไมไม่คิดว่าผมเป็นมิตรกับคุณทั้งสองฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นทางคุณหรือทางคุณกัสมา สักวันคุณจะได้รู้ คงไม่ใช่เรื่องร้ายนะครับ ผมไม่ใช่คนใจดีไม่ใช่พ่อพระเลยด้วย ผมผ่อนผันกับเธอมานานกว่ารายอื่นๆเพราะคุณประกอบกับคุณพ่อผมท่านก็คุ้นเคยกันมาก่อน ก็น่าเห็นใจคุณกัสมาถลำตัวลึกลงไปแล้วกับการพนัน ผีพนันนี่ลองเข้าสิงใครแล้วแล้วก็ยากนักที่จะดึงวิญญาณตัวเองกลับมาเป็นครอบครัวที่น่าสงสารมากทีเดียวแม่ก็เดินทางผิดลูกชายอยู่เมืองนอกก็ทำตัวเหมือนเป็นพระราชา นครส่ายศีรษะน้อยๆเหมือนอ่อนใจแต่ทวิภาคกลับยิ้มเยาะซึ่งๆหน้าทีเดียว เวลายาจกเป็นเศรษฐีนี่มันเป็นไม่ยากนะครับแต่ถ้าเศรษฐีจะต้องมาเล่นบทยาจกนี่ผมว่ามันยาก คุณคงจะหมายความว่าทางอมรวิลิตจะต้องล้มละลาย ผมเห็นจะต้องเร่งรัดหนี้สินของผมเพราะเลยกำหนดนัดหมายมานานมากแล้ว ผมก็อยากจะเห็นใจคุณกัสมาอยู่นะ แต่เห็นใจไม่ลงธุรกิจของผมยังต้องเดินต่อไป มาคิดถึงคุณธรรมมันก็พังกันไปหมด คุณนัดผมมาเรื่องเท่านี้เองหรอกหรือ ผมเพียงแต่อยากจะเตือนบางอย่าง เตือนผม นครถามแล้วจิ้มอกตัวเองหัวเราะฮึ่ๆว่าไปสิครับผมกำลังตั้งใจฟังอยู่เชียวละ ผมหวังว่าคุณพ่อคุณคงจะไม่ยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือแก่ครอบครัวนั้น เอเรื่องแบบนี้ผมตอบแทนพ่อไม่ได้เป็นเรื่องส่วนตัวของพ่อแล้วพ่อผมเวลาจะทำอะไรขึ้นมาแล้วก็คุณเอ้ยช้างสิบตัวไปรั้งเอาไว้ก็ยังรั้งไม่อยู่เลยด้วย ผมอยากจะให้คุณบอกท่าน ผมบอกให้ได้แต่จะพูดมากไปก็ไม่ได้เพราะผมก็เหมือนผู้ใหญ่อีกหลายๆคนที่ไม่ชอบฟังเสียงเด็กดีไม่ดีคำเตือนอาจจะเป็นคำขู่ยั่วยุให้ทำสิ่งตรงกันข้ามก็ได้ มันเป็นเรื่องที่ผมจะต้องจัดการในเร็ววันนี้ ผมว่าถ้าคุณไปเห็นความโศกเศร้าของคุณกัสมาคุณก็จะใจอ่อนไปได้เหมือนกันเลยนะ เธอเป็นมากนักร้องไห้คร่ำครวญไม่จบ ผมเชื่ออย่างนั้นเพราะบ่อนที่เธอเคยไปขาดเธอไปหลายเพลาแล้ว ลองนักพนันร้างจากบ่อนได้นี่แปลว่ากำลังมีภาวะลำบาก อาจจะเป็นทางการเงินหรือทางด้านจิตใจคุณกัสมานี่ตกอย่างหลัง คุณตามข่าวเธอเหมือนกันนี่ ครับเธอเป็นที่สนใจของผมเสมอชายหนุ่มยิ้มพราย เอาเถอะผมจะไปเยี่ยมเธอบ้างในฐานะที่คุณกัสมาเธอเป็นลูกค้ารายใหญ่ของทรัสต์ปกติผมไม่เคยไปเยี่ยมพวกลูกหนี้ของทรัสต์หรอกนะ นี่เป็นกรณีพิเศษจริงๆเมื่อออกจากร้านอาหารนั้นแล้วทวิภาคก็ขับรถตรงไปยังร้านดอกไม้ สั่งจัดแจกันดอกไม้ที่งดงามราคาแพงมาหนึ่งแจกัน เพื่อใช้เป็นดอกไม้เยี่ยมอาการเจ็บป่วยของคุณกัสมา และจะเป็นการเผชิญหน้ากับคุณกัสมาครั้งแรก หลังจากตริตรองอยู่เป็นเวลานานแล้วว่าเขาควรไปที่นั่นหรือไม่ เขาวางแจกันดอกไม้ที่ทางร้านรองรับไว้ให้อย่างดีไว้บนเบาะที่นั่งข้างๆที่นั่งคนขับ ออกรถมุ่งตรงไปบ้านอมรวิลิตเขาคิดว่าพร้อมแล้วอยากเห็นหน้าคุณกัสมาอยากเห็นความทุกโศกนั่นกับตาของตัวเองเพื่อให้แน่ใจ เมื่อมาจอดรถหน้าบ้านชายหนุ่มบอกกับคนที่มาเปิดประตูว่าฉันมาเยี่ยมคุณกัสมา ครับ ประตูถูกดึงเปิดกว้างชายหนุ่มขับรถไปจอดตรงหน้าตึก แล้วสายตาที่กวาดไปโดยรอบของเขาก็ปะทะกับร่างเล็กๆของสตรีวัยชราที่เดินมาอยู่ด้านข้างตึกด้วยท่าทางหงอยเหงา ภาพที่เห็นทำให้ทวิภาคถึงกับสะดุ้งเฮือกพึมพำออกมาเบาๆกับตัวเองอย่างตกใจประโยคหนึ่งแล้วรีบเปิดลิ้นชักหน้ารถหยิบเอาแว่นตาสีดำมาสวมทับดวงตาของตัวเองก่อนจะถือแจกันดอกไม้ก้าวลงจากรถด้วยมาดอันไม่สะทกสะท้านทั้งที่ใจเต้นแรงเหลือประมาณ